หนึ่งสิ่งที่เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ทำพลาดเลยคืออะไร คือการพยายามลดราคาเพื่อแก้ไขปัญหาการตลาดของตัวเอง คือมันยังไงสมมติว่าคุณจินตนาการนะ สมมติว่าคุณเนี่ยขายของอยู่ตลาดนัดนะ สมมติว่าคุณขายอะไรสักอย่างห้าร้อยบาท คุณก็โอเค เข้ามาทางนี้เลยค่ะห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเท่านั้นอ่าอะไรอย่างนี้ ปรากฏว่าอะไร ปรากฏว่าไม่มีคนซื้อ คุณก็เลยลดราคา เอาเหลือสามร้อย สามร้อย สามร้อยมีใครเอาไหม ก็ยังไม่มีใครเอา คุณก็เลยบอกเอาไงดีวะ อ่ะยี่สิบบาทแล้วกัน ยี่สิบบาทเลยอ่ะลดราคา ใครจะอยากได้มั่งเข้ามาเลยเข้ามาเลย สักพักหนึ่งแม่งก็ยังไม่มีคนเข้ามา คุณก็เลยมาแจกฟรีแม่งเลย แต่ถ้าแจกฟรีแล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามาอีก คุณเห็นหรือยังว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเรื่องราคา แต่มันคืออะไร มันคือปัญหาการตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่คุณจะเอาแต่ลดราคานะทำไมคุณไม่ลองคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงวะที่จะดึงดูดคนเข้ามาเพื่อที่เราจะได้ทำไม มีโอกาสในการขายสินค้าของเราในราคาที่แบบเราก็ไม่ขาดทุนในราคาที่เราก็กำไรอ่ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าสอนเรื่องนี้แบบละเอียดเลยนะคะ เป็นการทำการตลาดแบบขนมชั้นสายรุ้งอ่าถ้าใครอยากรู้นะว่าการทำการตลาดแบบขนมชั้นสายรุ้งเนี่ยทำยังไง ก็สามารถที่จะ add ไลน์มาได้นะคะ at krutina นะคะพิมพ์ at ด้วยเนาะเดี๋ยวจะสอนเรื่องนี้อย่างละเอียดเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้นะคะก็ add ไลน์มาสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ